ถ่ายวิวยามคืนให้ทุกคนเบิ่งนำค่ะ บ่ได้เปิดผ้าม่านออกเนาะมันก็จะไม่เห็นแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ บ่เป็นหยังเห็นส่ำนี้ก็งามคือเก่าล่ะค่ะ มาค่ะมาเบิ่งยามคืนนำค่ะ ว่าเปิดไฟแล้ว น่ากินบ่ค่ะถ่ายเบิ่งตะเว็นนั่นล่ะคลิปนี้ก็จะเอาลงไปอีกอันหนึ่ง อีกห้าชั่วโมงค่อยจะปีใหม่ค่ะ นี่ เอาอันนี้ของพระเอกพระเอกอยู่แคนโทแหละพระเอก อันนี้ของพระเอกแก้วหนึ่ง
Skål.
สกูต นี่ค่ะเอาเบิ่งวิวไปพร้อมค่ะ พูน ต้นคริสต์มาสก็เปิดอยู่ค่ะเพราะว่ายังบ่เก็บ วันที่สิบสามก็จะเก็บค่ะ นี่ก็มีไอ้ ผลไม้ ขนม กินไปยังสี่จนว่าฮอดพุ่นละค่ะเที่ยงคืนพุ่นละ เบิ่งหน้าจังหน่อยเนาะ
De här är kärnfria.
อืม ทุกคนมาโรแมนติกกับยายเจิมค่ะ สโกตโชคดีค่ะ โชคดีปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนฉลองเลย ปีใหม่มีความสุขนะคะ Happy New Year
She forget. Happy New Year!
Happy New Year twenty twenty-four or
tjugohundratjugofyra.
Yeah. Mm. You can say that. Mm.
Nej, inte jag.
จะกูวะ ไม่ค่อยแซ่บเนี่ย อืม
Smakar svett.
อืม กำลาวะ อันนี้ องุ่นค่ะ องุ่นไม่มีเม็ดนะคะอันเนี้ย
Ostpudding.
อืม นี่ทุกคนเลยคนสวีเดนเพิ่นมักแท้ๆ กินยังไงกับบ่อิ่มเป็นหรอก บ่เนี่ยเด้อ
Chips, yum yum.
อืม เอาส กด
Skål, ta mig fan.
กด สกด ทุกคน สกดคือโชคดี everyone cheat everyone ก็ที่พุ่นลาทุกคนนั่งรอจนว่าไปฮอดเที่ยงคืนพุ่นละก็กินจังซี่ไปเรื่อยๆก็มาถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งนิดๆหน่อยๆก็สวัสดีปีใหม่อีกเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
Happy New Year, F C.
เย้เห็นบ่พระเอก Happy you see เอ่อพระเอก now.
Happy New Year.
God Happy New Year เห็นบ่หันมันมืดกันทุกคน มันสิเห็นบ่บุพระเอกงอลงแล้ว มืดคักมืดแน่บ่เป็นหยังดอกมืดก็ไม่เป็นไรนะคะ กินไปเอาลงไป ทุกคนเบิ่งเพราะว่ามันมืด
I don't want to say Happy New Year. I'll be one year older.
เขาบอกว่ายังบ่เอาเว้าอันว่าไอ้อันปีใหม่ว่าซั่นฉันเฒ่าอีกว่าซั่นว่าพระเอกว่า พระเอกรอไปอีกยังบ่ถึงอันปีใหม่ดอก อีกห้าชั่วโมงค่ะ มันก็จะปีใหม่สวีเดน ถ่ายเบิ่งใกล้ๆอีกก่อน อันนี้ใช้แฟลชนะคะ ใช้แฟลชจะได้เห็น พระเอก happy พระเอกเอ้ยตลอดแสดงเนาะพระเอกเนาะ พระเอกบอกว่าอันนี้มันบ่แซ่บว่าซั่น Inte delicious. Inte good อะแซ่บบ่แซ่บกินโลดอืมนี่อันนี้แซ่บ อันนี้ก็แซ่บ อันนี้ก็แซ่บมันก็มืดคือเก่าล่ะค่ะทุกคน มืดก็เบิ่งไปมืดนี่ล่ะโรแมนติกเนาะค่ะ โรแมนติกไหม
Här sitter vi och har nyårsmys.
นี่อยู่
Nyårsmys.
Use me อ๋อ
Skål.
ก็อืมเอาให้หน้าพระเอกกันหน่อยก็นะอืมพระเอกอืม
Ah, Happy New Year.
อืมอ๋
You
อ
F C.
อืม Happy New Year อยู่เบิดมื้อแล้วมื้อนี้ทุกคน
And everybody.
อ่ะ good.
<laughs> Skål.
Everybody is good. Happy New Year.
Yeah.
We very happy today. We very uh หยังก็ romantic today.
Mm. She happy, but I'm very sad.
He very sad because he
Yeah. We're one one year older. <laughs> Oh, I don't like New Year.
พระเอกเราบอกว่าฉันบ่มัก New Year ว่าซั่นไอ้ฉันก็สิเฒ่าไปอีกว่าซั่นว่าฉันบ่บ่ดีใจเลยว่าซั่นว่าพระเอกว่าเอาแค่นี้แหละค่ะทุกคนมันมืด แค่นี้แค่นี้อีกกินอยู่นี่ละอ่ะอืมอืมอืมบายบายเดนจ้ะเดนจ้ะเดนจ้ะเดน จ้ะ
Den säger jag då.
เดนจ้ะ
Vänd om, vänd om då.
Dance
Vänd så.
Dance ยายเจิม Dance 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 โอ้ยตัวโลสแลได้พระเอกนี่
Va?
สวยงามคือเก่าแหละค่ะ ไม่ว่ากลางวันกลางคืนเงียบสงบ ดีคักดีแน่ อยู่สองตายายอยู่นี่ล่ะค่ะก็ขอบคุณทุกคนล่ะมาเบิงเพราะว่าปีใหม่ปีเก่าก็อยู่หม้องเก่านี่ล่ะค่ะ เอกเสิร์ฟค่ะ ไอศครีมค่ะ ไอศครีมแก้วเห็นไหมคะโอ้ยพระเอกก็นี่ดิช้อนก็มาวางไว้แล้วดิหืออันเบิ่งโทรทัศน์นำค่ะ เพราะว่าไอ้ก็จะไม่โชว์นะคะ เพราะว่าเขาก็คงจะเป็นอิหยังก็ลิขสิทธิ์น่ะนะแม่นบ่ค่ะ มันสิเป็นลิขสิทธิ์แล้วเราก็สิเอาลง YouTube บ่ได้เราบ่สามารถที่สิไปถ่ายไอ้อันไอ้เทวีอันทีวีมีเพลงได้เนาะค่ะเอาเบิ่งต้นคริสต์มาสไปมันค่อยบ่ลิขสิทธิ์เนาะค่ะ อันนี้มันของแท้ของเรา นี่มันของแท้มันไม่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ ทีวีมันติดลิขสิทธิ์มาค่ะ ไม่ได้เห็นหน้าก็ไม่เป็นไรนะคะเจ๊เจิมก็จะกินให้ดู ไหนดูซิอือค่ะ กินเผื่อทุกคนนะคะแซ่บๆค่ะ ให้เจมก็จะกินไปฮอดเที่ยงคืนพุ่นล่ะค่ะไหนพระเอก
Grädde.
อืม
Vad är det här?
อืม
Det är bara grädde, glass.
ช็อกโกแลต อืมแซ่บหน่อยๆเอาค่ะทุกคนเท่านี้แหละเอากินเพื่อทุกคนเด้อค่ะ แต่งแฟนแต่งไทยไปโทษทัดกระเบิงบ่ได้ดอกอ่ะ เห็นจังน้อยๆเอาน้อยเดียวเอาน้อยเดียว เจ๊เจิมออกมาทางนอกแล้วค่ะ คุณพระเอกก็ออกมาแล้ว เดี๋ยวก็จะยินเสียงดังตึมตั้มตึมตั้มค่ะ ปีนี้พระเอกบ่ได้จุดพลุบ่ได้เบิ่ง Happy New Year twenty twenty-four Sweden Countryside สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ บ้านป่าชนบทสวีเดนค่ะ พุ่นเสียงก็จุดพลุบุบบั่มปุ่มป่ามอยู่พุ่น หิมะตกอีกแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ หิมะสวยสวยค่ะ มันเป็นแบบว่าปิวนุ่นเลยแบบนุ่มๆลงมาเลยนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย ตกแต่เช้าเลยค่ะ ยังไม่หยุดเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้ว เที่ยงวันที่หนึ่งนะคะวันนี้ ดูหิมะไปค่ะ เจ๊เจิมกับมาถ่ายไอ้ ไอ้วิวหิมะสวยๆงามมาฝากทุกคนคือเก่าละ อันถ่ายนี่ก็บ่ต้องเห็นหน้าดอก เดี๋ยวมื้ออื่นเขาจะพาเล่นมื้อนี้สิเอามาถ่ายอันแบบว่า เอาไอ้คลิปลงไปให้ทุกคนเบิ่งน่ะนะสิเอาลงกับอันกินใน ฉลองอันปีใหม่เมื่อคืนนี้นะค่ะทุกคนก็เลยเอามาถ่ายวิวอันตอนหิมะตกให้ทุกคนเบิ่งนำค่ะ